มีเกาะเงาะหวานๆมาฝาก ไหม อ่า ถ้าหิวก็เดินมาเอา <laughs> ก็มาเอาจากมือกูเมื่อกี้มันก็มาแยกเขี้ยวใส่กู จ๋อ เนี่ยไม่ให้ ยังไม่ให้ เอ๊ะ ทำไมเด้อยังไง ไปไหนมาหรอก ระแวงหมาระแวงหมา <laughs> ฮะ กินเป็นหรือเปล่า ฮะเงาะสดๆเนี่ยเก็บไปให้นะเนี่ย บิกินจะหมดแล้วรอเอง เอ้ย นะ <laughs> วันนี้ได้เงาะแซ่บๆสวัสดีวันเข้าพรรษา กับท่านประธานจ๋อ เกาหลังเกาตูดเกาดัก <laughs> คันนะลูก คันเหรอ ไม่รู้ไปกินที่ไหนมานะ ก็ยังระแวงอยู่ นะกิน เงาะหวานๆคือเงาะสดๆหวานๆติดปากเลยนะ มองแล้วอะไรวะ
เป็นนางจอกเด็กเป็นเรื่องบันได
<laughs> แซ่บๆแซ่บๆหวานๆนะ ให้มาจ๋อ หวานๆเหรอ วันนี้ได้กิน เงาะหวานๆนะเพราะว่า ช่วงนี้ช่วงเทศกาลอาสาฬหบูชาเข้าพรรษานะก็จะมีผลไม้รากไม้เยอะนะจึงเก็บเอาไว้ให้จอ ไงลูกอร่อยไหมหวานป่ะ ฮะ มันสดนะเออเอาเอาเอา อ่ะ ต้องเอาไว้ไกลๆตัวเองอยู่เพราะว่าเขาเดินมาหาเขาเห็นเห็นเมล็ดทานตะวันอยู่ อาตมามีเมล็ดทานตะวันเขาก็ จะเดินมานะมาหากินด้วย <laughs> นะ กินเมล็ดทานตะวันละตอนนี้ แล้วก็กินลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหมามา ตกลงนี่โอ้โหอันนี้อร่อยกว่าใช่ไหม <laughs> ชอบจังเลยนั่งเกล็ดกินเนี่ย นะโอ้โหเงาะกูเศร้าเลย มึง อุตส่าห์ตั้งใจเก็บเอาไว้ให้ แล้วแล้วเองไม่กิน นิสัย โอ้โห เก็บข้ามวันข้ามคืน มึงกินสองลูก <laughs> นะเขาก็จะมากินอันนี้ก่อนนะก็โยมนะเดี๋ยวสักพักก็จะไปกินอันนั้นแหละ นะ พอดีถือมาสองอย่างนะพระถือมาให้อันหนึ่งนะ นี่มีสองอย่างนะให้เลือกกินนะลูก เก็บกิน สบายใจ นั่งกระเท้าแขนกินนะโยมนะ ชอบนะชอบกิน ชอบเกล็ดกินตามภาษานะ คัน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  โอ้เขาแต่ละทีนี่ไข่กระเพื่อมมาเนาะ อืม ไข่กระเพื่อมบับบับบับเลย อืม นะเขาก็จะเกล็ดกิน ใช้นิ้วจีบเอานะคุณโยมนะเขาใช้นิ้วจีบนะการจับก็เหมือนกันเนี่ย ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วนิ้วชี้นี่จีบ นะ จีบมันขึ้นมาแล้วก็มาเกล็ด เขาจะแต่ตรงแขนเนี่ยน่าจะเป็นแผลมานะก็จึงทำให้ขดเนี่ยไม่ไม่ไม่รัด นะขดไม่ขึ้นนะคุณโยม อร่อยไหมลูกนะมองหา สุนัขนะก็กลัวกลัวมีสุนัขอ๋อเห็นพี่บอยโอ้ยจะไปเอาไห่หลายอย่างเลยเว้ยกินที่แต่ยางอะไร อืม
มอง
มองละมองหากล้วยละ นะนะไปละ อ่า ไม่ต้องให้ยื่นไว้สูงๆยื่นไว้สูงๆเดี๋ยวเขาเกาะเออ ให้ทีละลูกให้ทีละลูก บอกให้ทีละลูกเออโอ้โหมากอดเด้อ อ่ะทีละลูกเออ โอ้ เองนี่มันมันร้ายจริงๆ
เออ จะรู้
จับสบงไว้เลย ดึงให้มันหลุดเลยดึงให้หลุดที เออ เออจับสองมือเลยเป็นไงล่ะจับสองมือเลยเออ
อะไรเอาสองมือเลย
เอ้ยเอ้ย อ่าเพราะว่าต้องต้องปอกนะต้องใช้สองมือปอกอ่าพอปอกได้แล้วปุ๊บปั๊บจับไว้ จับไว้แล้วก็ดึงไว้เออเออ อย่าทิ้งจ๋อไปไหนอย่าทิ้งจ๋อไปไหน ขอกินหน่อยขอกินหน่อยบับอ่าทีละลูกทีละลูกอ่าเนี่ย รีบนะรีบนะดูดิดูรีบ
หิวแต่หิว
อ่ากวนหนีกวนหนี หนีเสร็จมันดึงสบงไม่ทันไงเออ ปั๊บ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 เฮ้ยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบอืมอืม มา หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวก็รีบ
ดูหลังด้วย มันตะปุกเลย อืม
กลมปึ้งนึงเดี๋ยวก็หายครับงาน
เออ แบ่งกันกินหน่อยดิ เสร็จแล้วก็จับสบงมับเอาไว้ นะกลัวหนีกลัวหนี หมดยังเอ่ยหมดยังเอ่ยไอ้ยายังไม่อยู่ไม่อยู่ ยืนขึ้นดิโอ้โหเล่นนั่งเอาเว้ยเออ
เป็นไงไว้
ไม่ยอมยืนเลย นะอืมเสร็จแล้วมือก็จับสบงต่อ
อืมนู่น นู่น
เออควางไว้สองมือเลย เออไอ้เหี้ยคันก็คันก็ปล่อยไม่ได้เอาคันก็ปล่อยมือไม่ได้เอาเกาด้วยมือนึงเอามึงเอาให้มันสุดเลยเออเออเออ
เอ้ย
โอ้ยลิงอ้วนเอ้ย
อืม
อืม ปล่อยปล่อยมือดิเออมันจะได้ปอกได้
ไปไหน่
แม
ไปไข่ครับนี่
มับมับมับเลยนะ
ไม่ใช่หิว
ชอบจังกล้วยเนี่ยเออ ดึงไปรออ่า
ยัง
ขอหน่อยครับขอหน่อยครับปึ๊บอ่า
มาแล้วอิ่มละ
ไปไหนอีกล่ะ
อืม อาจารย์
อ่ะมายืนข้างกูนี่เหรอ อืม
ไปมาดึงใหม่